สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้างสารบัญอัตโนมัติในโปรแกรม Microsoft Word ครับ
ครับสำหรับเรื่องแรกนะครับ เราจะมาทำในเรื่องของหัวหัวเรื่องกันก่อนครับ โดยในที่นี้นะครับ เราเปิดไฟล์ของเรามา ไฟล์ของเราในที่นี้ หัวข้อที่หนึ่งจะเป็นตรงส่วนนี้นะครับ เป็นความเข้าใจพื้นฐานที่สำคัญเกี่ยวกับการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ ให้เราลากคลุมไปเลยครับ จากนั้นนะครับ กดที่หน้าแรกแล้วเราดูที่เรื่องนะครับ เราก็เลือกหัวเรื่องที่หนึ่งครับ อันนี้คือของปัจจุบันนะครับ ถ้าเรากดมาก็จะเป็นอย่างนี้สำหรับอันต่อไปนะครับ เราก็จะไปในส่วนของหัวข้อเรื่องที่สอง เราก็เลื่อนลงมาหาหัวข้อที่เราได้ทำการเซตไว้นะครับ เราก็ลากคลุมเหมือนกันเลยครับ แล้วเราก็เลือกหาหัวเรื่องที่สองครับ ที่เราได้สร้างขึ้นไว้แล้ว ถ้ามันยังไม่ขึ้นสามารถกดที่ลูกศรตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กดไปที่สร้างสไตล์ จากนั้นนะครับให้เราตั้งชื่อนะครับ ที่เราตั้งใจจะทำนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราจะตั้งว่าหัวเรื่องที่สองนะครับ จากนั้นกดตกลงครับ แต่ในที่นี้เราได้สร้างไว้เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตกดยกเลิกนะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นมาปรากฏตรงนี้นะครับ เป็นหัวข้อเรื่องที่สอง เราก็มาทำหัวข้อต่อๆไปได้เลยครับ เป็นหัวหัวข้อที่สามนะครับ หน่วยความจำหลัก มันก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเลยครับตัวนี้ แล้วหัวข้อเรื่องที่สี่หัวข้อเรื่องที่ห้าหัวข้อเรื่องถัดไปนะครับ ก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเลยครับ เราก็แค่ทำการคลิกตามหัวข้อเรื่องของเราก็จะขึ้นมาปรากฏที่เราต้องการแล้วต่อไปนะครับ จะเป็นการสร้างสารบัญอัตโนมัติ อันนี้เราจะยกตัวอย่างในการเอาหัวข้อแรกนะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายคือหัวข้อตรงนี้นะครับ หัวข้อที่หนึ่งของเราเนี่ยนะครับ ให้เราทำการคลิกที่การอ้างอิงครับ จากนั้นกดไปที่สารบัญ ก็จะมีให้เราได้เลือกมากมายเลยครับ และเราสามารถกำหนดเองได้ด้วยครับ แต่ในที่นี้เราจะเลือกไปที่สารบัญอัตโนมัติที่หนึ่ง จะเห็นว่าหัวข้อหนึ่งหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเลย ซึ่งจะตรงกับตรงนี้ของเรานะครับ ต่อมาเราจะมาสร้าง การแทรกข้อความอธิบายใต้ภาพนะครับ เราก็ไปที่ภาพที่เราต้องการนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ชื่อภาพที่สองนะครับ ชื่อภาพว่าเมื่อข้อมูลถูกส่งผ่านเข้ามานะครับ ถ้าเราอยากได้แบบนี้นะครับ เราจะทำยังไง อย่างแรกเลยเราลบไปก่อนครับ จากนั้นให้เรากดที่การอ้างอิงเช่นเดิมครับ แล้วกดไปที่แทรกคำอธิบายภาพ แล้วก็พิมพ์ครับ ชื่อไฟล์ที่เราอยากให้ขึ้นใต้ภาพ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เรากดตกลง ก็จะขึ้นมาตามนี้ครับ เราก็สามารถจัดระเบียบให้มันดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น สามารถทำได้ทุกรูปเลยครับทุกรูปต่อไป เพื่อให้งานมีดูสวยและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น อันสุดท้ายนะครับ จะเป็นการทำสารบัญ เอ้ยทำอ้างอิงนะครับ การอ้างอิงสารบัญรูปภาพนะครับ เราก็จะเข้าที่การอ้างอิงครับ จากนั้นให้เรากดที่แทรกสารบัญภาพครับ ให้เราเลื่อนมาดูตรงนี้ จะเป็นป้ายชื่อคำอธิบายภาพ แล้วเราคลิกลงครับ ก็จะปรากฏภาพที่เราได้ทำการตั้งชื่อไว้ครับ ทั้งหมดเลย อันนี้เราจะยกตัวอย่างเป็นภาพที่สามมากันครับ ชื่อภาพว่า ซี พี ยู เราคลิกที่ภาพที่สามครับ จากนั้นกดตกลง รอสักครู่ครับ ครับ ก็จะปรากฏดังนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้